โลกกี่ซับเลย
Let the universe breathe through you.
ยอดเยี่ยม <laughs> ช่วยกูฟาร์มด้วย <laughs> ออกมัน รอไหมล่ะ <laughs> เฮ้ยฮิตเตะ ฮิตเตะ มันเปิดบนได้อะไมค์มันไม่ดัง กลางจ้วงกลางจ้วงไม่มีติไม่มีติ เอามาดิ อ๋อผิดด้านผิดด้านตายนั่นน่ะ ตีไหมเอามัน โอ้หนีไปแล้วข้างล่าง เฮ้ยตอนนึง โอ้แม่งพี่หมด พี่เอานี่อยู่ แม่ง
Don't fight.
อุ้ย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 แหลมเหรอแหลมเหรอ อุ้ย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  อุ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ ไปแล้วมังกรวะไม่มีแต่เมจไอ้เหี้ย ช่วยมันดิ เฮ้ยมาไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว <laughs> ลำบากชิบหาย
My cult nickname is Varun.
ฟาร์มโคตรช้าเลย ไปไปกันไปกันไป ไอ้เสียงโซมันโอมามันโอมา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สวยสวย สวย
An enemy has been defeated.
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอ๋ออ๋อเอาเอาเอา อ๋อลำแสงลำแสง มันอมอีกเดียวแม่งนี่ อยากเอามังกรชิบหายเลยแม่ง
Universal balance.
แล้วต่อละ ถัดไป ฟาร์มช้าแบบช้าช้าช้ามาก Thank you
No wrath, no hatred.
ถึงคอหอย <laughs> ขายเก่งขายเก่ง
An ally has been defeated.
ช่วยด้วยนาตาช่วยด้วย
An ally has been defeated.
โอ้ my god จะตายจะตายแล้วพี่ก็จะตายแล้ว
Defeated an enemy.
ตายตายตาย อยู่เนี่ยอยู่นี่แหละ ตายไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามันเดี๋ยวโอ้ my god โอ้ เฮ้ยมันคุณนายบิดคุณนายบิดคุณนายบิดได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
An enemy has been defeated.
เยี่ยจะผม แม่งไอ้20มันกดเกาะให้เยี่ยไอ้ดิทัน เฮ้ยสุดยอด แบกแบกแบกเฮ้ย ว้ายจะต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 ายโอ้โหทีเดียว
Defeated. An enemy has been
ไปจ้าโอ้โหกล้าเพียบแต่วะ หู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  ได้หมดได้หมดได้หมด โหละ โหละ นี่มันตามตัวเดียวมั้ง มาบินไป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  โอ้โอ้โอ้ ไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะไม่ใช่ซิปมาเยี่ยว <laughs> อมยู คุย ตายไปซะมึงอะ ตายไปซะ ตายไปซะ ตายไปซะเฮ้ยมีมันพิมพ์ครับเดินเอง ตายไปซะ โธ่มันจะแน่มาแล้ว ตามอยู่ตามอยู่ อ้าว อ้าวอมอีกแล้วไอ้ชิ้นเอาเกี้ยว มันอมได้จริงว่ะพอมันโดนล็อกมันก็อมได้อยู่ ใช่มันโคตรเกลียนเลย ไอ้ยี่สิบที่มัน เป็นตัวปัญหา มันล็อกซิปกัน <laughs> ล็อกซิปแม่งต่อไป <laughs> มันก็มันอม จะแท็กไม่แท็กสักที แต่ได้มังกรไม่ทันไอ้ดาร์ก
My cosmic name is Varun. No idea what that means.
ล็อกซิป ตัวปัญหาเหลือเกิน ข้างล่าง จบแล้วฮ่าฮ่าจบแล้วให้แบตหมดแล้ว <laughs> สุดยอดไปเลยแม่งเอ้ยแล้วมึงไม่ชาร์จไปไอ้เหี้ยรู้แบตจะหมด แล้วมึงไม่ชาร์จว่า บาย <laughs> แม่งเอ้ย โอ้นาตยานาตยามาอีกดิเดินผ่านกูดิ มาแล้ว อ๋อไม่มีใครมากูชิบหายแล้วไปละรอดไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาแล้ว เย้เย้
I have seen this before.
พวกเราคิดถึงนาย
The great dragon has been summoned.
นึกว่าจะจบแล้ว
Let none upset universal balance.
เฮ้ยชื่อแมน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  ตายไปซะไอ้ลี่ มีเกิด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  ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง20 20เนียน
You have defeated an enemy.
พวกเราทำได้พวกเราทำได้จงทำพวกเราทำได้พวกเราทำได้20หมันไส้ว่ะเอาสักทีได้ไหมขอมันตายแล้วนะล็อกแม่งเฮียหมันไส้ว่ะเมื่อกี้มีล็อกแล้ว เมื่อกี้ล็อกมัน ล็อกสิเออ นั่นแหละ เออมีเกิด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  ตายไปซะเออแม่ง
Has been defeated.
ตายดิแม่ง พวกเราได้พวกเราได้พวกเราได้พวกเราทำได้พวกเราทำได้ ได้ได้ บนสอง
My cosmic name is Varun.
หนึ่งหนึ่ง มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว สวยสวย
Team has destroyed a tower.
ได้กลางไหม อยากได้กลาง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  เมดพลังตัวเดียวของเมดพวกเราเมดทำได้เราเมดเราทำได้เราทำได้เราทำได้
Tower.
เตะแหลมที่เตะแหลมเฮ้ยเตะแหลมเตะแหลม
Let
วิ่งตามไม่ทัน
universal balance.
เตะเตะเตะ ไอลิไอลิ จ้วงแล้ว เตะที่เตะไหนที่เตะไหน ที่เตะไหนที่เตะไหน ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไปหาที่เตะก่อน พวกเราทำได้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  ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม โอเค20ตัวปัญหาตัวเดียวเลยเราบินหา20ตัวเดียวเลย เอาเยอะไหม20พี่เองพี่เอง พวกเราทำได้พวกเราทำได้พวกเราทำได้ เราทำได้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 เราทำ เราได้เราทำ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 ได้
Enemy has been defeated.
เร็วเร็วอยากตายอยากตายอยากตาย เอาดังป่ะ เฮ้ยเต้ เราได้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  ดังต่อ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 
Breathe through you.
ไปไปไปพวกเราทำได้พวกเราทำได้พวกเราทำได้ พี่เต้ พี่เต้อยู่พี่เต้อยู่เอาพี่เต้ก่อนไหมมากำลังแหลมเลยนะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ ไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนครับ เอาได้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  โอเคสองคนเอามึงดังไปเลยเราสองคนได้ เอาติวมาแล้ว บุ้ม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 โอเคโอเค สู้สู้เราทำได้เราทำได้เราทำได้ ไอ้ลี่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  ให้มัน ปล่อยตรงกลางแหละปล่อยแล้วปล่อยแล้วไม่สนแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วพร้อมได้พร้อมได้พร้อมได้ พร้อมได้ เฮ้ย20 20 20เนียน20เนียนแต่ว่าไม่ทันหรอกไม่ทัน
Let none upset universal balance.
ไปไปไป
Your team has destroyed a tower.
อ้าว โอเคงั้นไม่ ได้ละ
Your tower has been destroyed.
พวกเราได้ <laughs> ชิบหายแล้ว เฮ้ยบุ้ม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 บัมบุ้มบัมมีเกิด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  ไม่ไงไม่จะเกิดไม่ใช่เกิด อยากตายจงเลย อยากตายจงเลย ให้มันปล่อยเคปแล้ว โอ้โห20ดู20โอ้โหโอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม พวกเราทำได้พวกเราทำได้ ใช่เมื่อกี้พี่ตีมาเข้าเลย <laughs> มันมีถอยอยู่ พลังแห่งเมดพลังแห่งเมด กูอัดคลิปยังวะเนี่ย
Keep an eye on Abyssal Dragon.
กูอยากได้ดาร์กมากกว่า
Keep an eye on Slayer.
ตอนนี้ตัวน้ำแทงมันตายแล้ว เฮ้ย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 
Slayer has been defeated.
ชิบหายแล้ว มันมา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 
No fear, no wrath, no
ตัวไอซิปกำลังตาย เราต้องรีบ เอามังกร
Keep an eye on Abyssal Dragon.
แบบนี้ เฮ้ยเฮียแวน เฮ้ยไอลิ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  สวยตายไปซะ คนด้านบนคนด้านบน
Has been defeated.
คนด้านบนเฮ้ยตอนนี้เรายุทธวิธีเราตอนนี้คนเราเหนือกว่าคนเราเหนือกว่า เรากำลังได้เปรียบ เฮ้ยมาเยอะว่ะพี่อ้อมหลังพี่อ้อมหลังอยู่พี่อ้อมหลังอยู่ อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังมาแล้ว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  สายตาบินไป เตะไปไหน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 ห้ามดิ ห้ามดิ ห้ามดิ พวกเราได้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 
Enemy tower.
ไม่จบไม่สินักทีไม่มีใครเล่น พวกเราได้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  พวกเราได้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  อยากได้บนอ่ะสามทางสามทางสามทาง ทันเปล่าวะ ดักไหมดักไหมดักไหมเรากี่มันมากูดิมากูนี่มึง ดัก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  ดัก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  เดี๋ยวมา ไปแล้ว ที่แวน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  เราทำได้พวกเราทำได้พวกเราทำได้ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ มาเคลียร์มาเคลียร์หมดมาเคลียร์ สู้สู้มัน เราบินไปแล้วออกได้เปล่า ออกได้เปล่าแล้วออกได้เปล่าถามเขาออกได้เปล่า ออกได้ออกได้ ป้อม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 ตีป้อมตีป้อม เอาแค่20ไม่สนแล้ว20เวลาลูกแก้วแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮเตะเฮเตะ ฟ้าฟ้าฟ้ามาฟ้ามา เอาละเอาละสามทางละสามทางละมึงจะพลังแห่งเมด วับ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 
An enemy has been
อะไรตายไปดิ มึงจะพลังแห่งเมด มันสุดร้อง
An enemy has been
พวกเราได้พวกเราได้พวกเราได้ พวกเราได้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  พวกเราได้ พวกเราได้ ห้ามหาเลือดก่อนหาเลือดก่อนหาเลือดก่อนหาเลือดอยู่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  เล่นได้ดาวไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
An ally has been
ข้ามก่อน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 เฮ้ย พูดทำได้พูดทำได้พูดทำได้
Victory!
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ไอ้เสยโคตรปั่นเลย พวกมันสู้เราไม่ได้ไงวะ
My soul is soul. It cannot be shattered.
หัวร้อนอ่ะมึงเจอพลังเมจ5แท้งของเมจอะ กดด้วยกดงั้นกดทุกคนดีมากดีมากทุกคนสู้สู้สู้นี่ขนาดแบบโลกิมันแบตหมดแล้วเนี่ย <laughs> รู้เนี่ย อันนี้ไม่ต้องกด report แล้วกัน พยายามแล้วถือว่าพยายามแล้วไป คนทำดีคนทำดี โอ้โห damage พวกเรา200,000ขึ้นแสนทุกคน damage เราอะ <laughs> เดี๋ยว damage เราเท่าไหร่วะลองบวกดิ175349บวก220528บวก19848113882 3บวก213449ดูดิ damage รวมทีมเท่าไหร่ damage เรา940,000อะเกือบล้านนะ <laughs> พลังแห่ง mage แล้ว damage เกือบล้านนะผมทุกคนนะรวมกันแล้ว เย็ดเคถ้าผมบวกถูกนะ2 3 4 5 6 7สามัคคีคือพลังคนดูไว้นะ เมจ5ก็ไหวนะครับผมนะ <laughs> โอเคก็ชอบคลิปนี้ก็เดิมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันลืมไปแล้วว่ากดอัดแม่งนานจัด นะครับบ๊ายบายครับถ้าชอบก็ดีครับแค่นั้นแหละ บาย บ๊ายบาย
แรง